ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะ ก็มีท่านท่านหนึ่งนะครับผมได้ขอให้ผมสอนโหลด Ark ภาคเก่านะครับผม อันในคลิปนี้อาจจะมาไวหน่อย ก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่ว่าผมหายไปนานนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์นะครับผมเดี๋ยวนี้ คิดคอนเทนต์แทบไม่ออกแล้วครับผม โอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาสอนโหลด Ark ภาคเก่ากัน อาจจะมาเร็วหน่อยแต่ว่า โหลดได้ไม่ได้ไงก็บอกด้วยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการโหลดกันเลย ไปกันเลยครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีโหลดกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผม อันนี้ทำได้แค่ Android นะครับผม iOS ไม่แน่ใจนะ เข้าไปที่ Play Store นะครับผม เข้าไปเลยนะ แล้วให้ทุกคนพิมพ์คำว่า แท็บแท็บนะครับผม นี่นะ นี่ครับผม แท็บแท็บ T A P T A P นะครับผม หรือว่าผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับผม ก็เป็นแอปตัวนี้นะ ก็ให้ทุกคนกดเปิดเลยนะครับผม ถ้าโหลดเสร็จแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม พอเรามาอยู่หน้าแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ให้เรากดที่ Search นี่นะครับผม ช่องค้นหา อันนี้ให้เราพิมพ์ว่า Ark นะครับผม ก็ A R K นะครับผม นี่ตัวนี้แล้วให้ทุกคนกดรับนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโทรศัพท์ Android สิบห้า เล่นได้หรือเปล่า ของผมเป็น Android สิบสาม นะครับผม ก็ยังเล่นได้นะ แล้วก็ให้ทุกคนกดโหลดอะไรตามปกตินะครับผม ก็เข้าเกมได้ตามปกตินะ แต่ถ้าใครโหลดไม่ได้ไงก็บอกได้นะครับผม เดี๋ยวผมสอนโหลดอีกวิธีหนึ่ง แต่ผมคิดว่าน่าจะได้แหละ แต่ว่า Android รุ่นใหม่น่าจะไม่ได้ครับผม ผมแนะนำว่า สิบสี่ นี่ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ถ้า Android สิบห้า นี่น่าจะไม่ได้นะ หรือถ้าทุกคนได้ก็ ก็ดีครับ แล้วก็อยากให้ผมสอนอะไรอีกก็บอกมาได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาสอนการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับผม วิธีการตั้งค่าในเกม Ark นะ เดี๋ยวผมสอนก่อนนะครับผม กดที่ Play ใช่ไหม แป๊บนึงนะ โอเค แล้วคนอยู่หน้าเกมนี้ใช่ไหม ตัวเกมภาคเก่า กดไปที่ Play Ark นะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะ กดไปหนึ่งครั้ง โหมดแรกเนี่ยก็คือตายของไม่ตกนะครับผม อุ๊ยกระตุกนิดนึงขอโทษครับ โอเค ตรงนี้ก็คือตายของไม่ตกนะครับผม หมี ส่วนตัวนี้ก็คือแบบ โหมด Survival ครับ ตายแล้วของตก ทุกคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ส่วนอันนี้คือ Hard นะครับผม แบบ ถ้าคุณเริ่มเกมไปจะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณ คูณเท่าไหร่วะ น่าจะคูณสิบหรือเปล่า คูณสองครับ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง เลเวลนะ เลเวลคูณสอง ไม่ใช่คูณสิบนะครับผม โอเค แต่ว่าถ้าทุกคนตายปุ๊บ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ เลเวลลดมาเหลือที่สิบนี่แหละ ไม่สิบก็ยี่สิบนี่แหละ น่าจะสิบครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับผม ถ้าข้อมูลไม่ชัดเจนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนมากผมก็แนะนำให้เล่นโหมดหมีดีกว่าครับ นี่โหมดนี้นะ ส่วน Easy ก็คือ สัตว์จะมีเลเวลสามสิบนะครับผม ไม่เกินสามสิบนะ ส่วนนี้ก็คือเลเวลไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ส่วน Easy คือเลเวลไม่เกินสามสิบ Normal ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม เลเวลไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วน Hard ก็คือไม่เกินเลเวลสามร้อย ส่วน Brutal เนี่ยก็คือ ไดโนเสาร์เลเวลเกินสี่ร้อยห้าสิบแน่ครับผม ก็ต้องเล่นเก่งจริงนะครับผม ถึงจะเลือก Brutal ส่วนตัวผม เคยเล่นนะสุดก็แค่ medium นี่แหละครับ เราเข้าไปดูระบบข้างในกันเลยไหม นี่ครับผมก็ถึงหน้าสร้างตัวละครแล้ว ทุกคนสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับผม แต่ว่าผมขอ ไม่สร้างอะไรเยอะแล้วกัน โอเคมา ซึ่งผมก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาสอนปรับกันเลย ถ้ามาแรกๆมันก็จะเป็น แป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าทุกคนเข้าเกมมาแรกๆใช่ไหม มันก็อาจจะเป็นแหลกๆแบบนี้นะครับผม สามารถปรับได้นะครับผม สำหรับเครื่องใครนะ ที่การปรับง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอน setting ให้มันเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับผม ปัดซ้ายนี่ก็คือพวกของอะไรนะครับ โอเค สอน setting ให้เล่นง่ายๆนะครับผม กดที่กระเป๋าครับผม แล้วกดมาตรงนี้นะ อันนี้คือความคมชัดของภาพนะครับผม ถ้าปรับสูงนี่ก็คือเครื่องผมแหลกไปเลยนะ แหลกมาก นี่คือปรับสูงสุดนะครับผม ความคมชัด ผมแนะนำอยู่ที่ปานกลางหรือว่าประมาณนี้นะ เครื่องใครแรงหน่อยก็ขึ้นมาอีกนิดนึง ผมปรับประมาณนี้แล้วกัน ผมเอาไว้ที่กลางๆนะ โอเค โอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ เงานะครับผมของภาพ โลนี่ก็คือไม่มีเงานะ นี่แบบนี้ก็ทำให้เครื่องลื่นนะครับผม ผมก็เล่นแบบนี้แหละ อันนี้คือมีเดียม ก็คือเงามันจะมีขึ้นมาหน่อย เห็นปะ ส่วน High High นี่เงาจะเริ่มเข้มแล้วครับผม เริ่มชัดแล้วก็มองเห็นเงาได้ไกลขึ้น ก็เครื่องผมค่อนข้างที่จะ lag นะ ถ้าเป็น Epic นี่ก็คือภาพสวยที่สุดแล้วครับผม แต่ก็อาจจะไม่สู้ Ark ภาคใหม่นะครับผม แต่ว่าก็สวย โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวทรมานเครื่องผมไม่มากกว่านี้เลย ผมปรับเป็น low แล้วกัน โอเคครับ มา ส่วน setting ให้มันเล่นง่ายๆใช่ปะ อันดับแรกให้ทุกคนกดติ๊กตรงนี้ครับผม อันนี้เป็นการโชว์ตรงนี้นะ โชว์บอกพวก stamina อะไรแบบนี้ โอเค ส่วนตรงนี้ อันแรกให้ทุกคนปรับเป็น on อะไรเนี่ย เห็นไหมครับผม ช่องด้านขวามือ มันจะเพิ่มอะไรขึ้นมา สมมติ อ่า เรา craft ของเราก็สามารถเอามาไว้ตรงนี้แล้วก็หยิบได้เลยนะครับผม มันจะเล่นง่ายกว่า ส่วนตรงนี้ปรับเป็นนี่ครับผม ปรับเป็น Attack หนึ่งนะครับผม เป็นท่าการโจมตีนะครับผม ถ้าเราขี่สัตว์ไดโนเสาร์อะไรแบบนี้ อันนี้ปรับเป็นสองนะครับผม เออ ลืมบอกทุกคน อันนี้สามารถปรับซูมได้นะ สมมุติแบบ เข้ามาเริ่มต้นมันก็จะอยู่แบบนี้ใช่ไหม ทุกคนจะไม่ชอบครับผม มุมมันใกล้เกินก็ซูมออกอีก นี่ แล้วก็มาปรับเป็นไอ้นี่นะครับผม Attack สองเนี่ย เราจะกดท่าไดโนเสาร์ได้สองท่านะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือขนาดของปุ่มนะ อันนี้คือ เนี่ยมันจะไม่มีนะครับผม เราต้องเลื่อนเอาเพื่อกระโดดอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าแบบแรก แบบแรกนี่ก็คือแบบนี้นะครับผม ปุ่มมันจะข้างบน แล้วก็อยู่ข้างล่างอะไรแบบนี้นะ ผมอาจจะพูดงงๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เอาง่ายๆก็คือรูปแบบปุ่มครับ อันสุดท้ายก็แบบนี้ ไม่มีหมัดนะ แต่ส่วนตัวผมเล่นแบบนี้นะครับผม เพราะว่ามันถนัดกว่านี่ แบบนี้ มันจะถนัดกว่านะครับผม สำหรับผมนะครับผม ทุกคนชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นได้เลยนะ โอเค มา ก็เสร็จแล้วแหละครับผม ก็เท่านี้แหละ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอโทษจริงครับผมที่ผมหายไปนาน แล้วก็ขอบคุณนะครับผม ผู้ติดตามผมจะห้าร้อย sub แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับผม สำหรับทุกๆคนที่คอย support ผมมาตลอดนะ ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Ark อีกก็บอกมาได้นะครับผม แต่ว่าเครื่องผมก็ไม่ได้แรงมากครับผม ก็เล่นได้ประมาณนี้แหละ ก็อาจจะ lag สำหรับทุกคนนะครับผม แต่ว่าผมจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็มีคุณภาพให้มากที่สุดสำหรับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบก็กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็กดไลค์ให้ด้วย หรือว่าอยากให้สอนอะไรอีกก็บอกมาได้เหมือนเดิมนะครับผม ไปแล้วครับ เจอกันครับ